มีคอลเลคชันอะไร
Summer
มีคนแซวเยอะไหมแบบนิมนต์อะไร
ไม่มีเลยมีวงนี้เนี่ย
งานวันนี้ได้เจอพี่แอนด้วยเมื่อกี้
ใช่ค่ะนั่งข้างกันก็คือคุยกันว่าแบบอะไรก็ไม่รู้เนาะคราวที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แอนก็ถามว่าละครจะเปิดเมื่อไหร่อะไรอย่างงี้ก็คือเดี๋ยวเบลกำลังจะเปิดกล้องละครกับเจมส์จีค่ะ
โอ้ใช่
มันต้องต่างอยู่แล้วอันนั้นมันเป็นแบบเด็กน้อยหอยสังมากแต่ว่าตอนนี้เราคือมันเจนแล้ว
Summer
ทำไม
อยากรู้ว่า
อะไร
ทำไมเอ่ย
ส้ม
หรือยังไงทำไมมาฉลองอันนี้หรอ
ไม่ได้
ส้มมา
อ๋อไม่ค่ะคือเรารู้สึกว่าชุดนี้เหมาะกับงานวันนี้ไง
ใครเลือกชุดนี้ใครเลือกมาดิ
เลือกเองค่ะ
มีคนแซวเยอะไหมแบบนิมนต์เดินอะไร
ไม่มีเลยมีวงนี้เนี่ย
ตรงนี้เหรอ
คนเขาชื่นชมว่าอุ้ยสวย
เออ
วงนี้บอกนิมนต์
แต่ว่าบนโดรนเราก็สามารถเห็นเบลล่าได้
ใช่ค่ะ
งานวันนี้เด่น
ไกลเลย
งานวันนี้เด่นสุด
ใช่
ใช่ไหม
ด้วยสี
เออ
เห็นตัวเองในจอตอนกล้องโดนแล้วเป็นยังไงคะ
ก็คือมองเห็นว่าตัวเองนั่งอยู่ตรงไหนเลยสามารถคือเอาจริงๆนะมองเล่นๆก็แบบมองกล้องโดนอุ้ยโอ้โหสะท้อนแสงเลย
เพราะมันมีอยู่จุดเดียวที่เป็นเด่นงาน
ค่ะ
สีเราเลย
แต่วันนี้ไม่ได้ส้มธรรมดาเป็นอะไรสี
ซีทรู
เหมาะกับ summer ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหมาะกับ summer ระบายอากาศได้ดี
ที่สุด
อ่ะ
อย่างก่อนอันนี้ไปร่วมแฟชั่นโชว์มา
ค่ะโอ้ยสนุกสนานมากเลยค่ะ ได้ไปที่โรมก็คือไปถ่ายแฟชั่นโชว์ก่อน แล้วก็ไปบินไปที่มิลานต่อไปดูแฟชั่นโชว์ค่ะ ก็คราวนี้ไปด้วยความมั่นใจแล้วก็สนุกอะแบบบรรยากาศดีสวยงามอากาศโอเคอย่างเงี้ย
ได้ทำทุกอย่างตามที่วางแผนไว้หมดเลยใช่ไหม
ตามที่วางแผนไว้รวมถึงคอนเทนต์ที่คิดไปเองด้วยค่ะ
เฮ้ย สะใจไหมสะใจไหมพอได้ทำในสิ่งที่แบบได้วางแผน
แก่ใจขนของเยอะมากค่ะ
ทริปนี้กี่ชุดจ๊ะทริปที่ผ่านมา
ไม่ได้นับเลยอ่ะเป็น10อยู่นะคะ เพราะว่ามีไปถ่ายแบบกับโอ๊คด้วยค่ะ
ช่วงนี้จะเห็นเบลแบบว่าเดินสายแฟชั่นเยอะเนาะ
ก็จะมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนที่เห็นกันมาค่ะ
อย่างนี้ก็เราก็ต้องคอยอัปเดตตลอดเวลาว่าแบบ
ใช่ค่ะก็คือเหมือนพอเราได้เข้ามาอยู่ในวงแล้วเราก็ต้องแบบอัปเดตนะเราก็ต้องรู้ว่าเทรนด์ของปีนี้เป็นยังไงมายังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าที่เราจะรู้เยอะที่สุดก็คือแบรนด์ของเราไง
นี่ก็คือแบรนด์
ก็เดี๋ยวจะไปอีกน่าจะประมาณเดือน 9 ค่ะ
เวลาจะเลือกชุดมันยากไหมเบลกว่าจะแบบออกได้แต่ละงานอะไรเงี้ย
คือมันก็ต้องดูว่าคือเราตกลงกับทางแบรนด์ด้วยว่ามองเห็นว่าชุดไหนเหมาะสมกับ เราในงานไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบรนด์จะช่วยเราเลือกด้วยประมาณนึงช่วยแบบ match ชุดให้ด้วยอย่างเงี้ย
อย่างล่าสุดถุงมือส้ม เออหลายคนก็แซวว่าแบบว่าเออ
มัน
มันดูขัดกับ
อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่มันเป็นแบบเหมือน complete look ของ look runway ค่ะ คือไม่งั้นเดี๋ยวใช่ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวมันอาจจะดูเบาไป
มันเป็นลุครันเวย์
ก็เลยแบบมีถุงมือด้วย
ออกงานวันนี้ได้เจอพี่แอนด้วยเมื่อกี้
ใช่ค่ะนั่งข้างกัน
เป็นยังไงสะกิดถามไหมคะพร้อมแล้วพร้อมหรือยัง
ไม่ค่ะก็คือคุยกันว่าแบบเอออะไรก็ไม่รู้เนาะคราวที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าได้คุยกันถึงเรื่องนี้เลยวันนี้ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วพี่แอนเขาว่ายังไงบ้างพอเราชวนคุยเรื่องนี้ขึ้นมา
ก็พี่แอนก็ไม่ว่าไงพี่แอนบอกเออมันก็จบไปแล้วแหละอย่างงี้ค่ะ
วันนี้ก็เลยมี moment ซะเลย
โมเมนต์
มี moment นั่งข้างกันค่ะ
ได้คุยกันเยอะอยู่นะ
ใช่ใช
ตั้งแต่เดินเข้างานตั้งแต่
่ ค่ะ
เออ
ภาพคู่มีไหมภาพคู่จะได้ถ่ายภาพคู่อะไรกันไหมคะ
เอ่มได้ถ่ายเป็นแบบเซลฟี่สามคนมีเจมส์จิด้วยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวพวกพี่ไม่มีประกอบข่าวประเด็น
ให้เบลรีบลงเป็นภาพประกอบข่าว
ลงให้หน่อย เบลลงให้หน่อย
เฮ้ย
เผื่อลงให้หน่อย
โอเค
ไอ้เบล
เออ
คือหลายคนก็เลยบอกว่าอ้าวภาพนี้ก็คือจะชัดเจนแล้วว่ามันไม่ได้มีอะไรในกองถ่าย
ใช่ไม่มีอะไรเลยค่ะ แล้วพี่แอนก็ถามว่าเออละครจะเปิดเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ไอ้เหมือนเขาแอบเช็ควิวไกลๆหรือเปล่า
จบคิวจบคิวหรือยัง
คือเขา
อะไรอย่างนี้
ไม่ทราบค่
เออ
ไม่เพราะว่าคุณก็นั่งกันครบเลยผู้จัดแล้วก็พระเอกนางเอกก็
ะ
เออ
นั่ง
ใช่ใช่
มันพร้อมมันพร้อมมันดูพร้อม
จริงๆนะ
เป็นแพ็คเลยเนาะ
จริงๆเบลอยากจะแบบไปนะเพราะว่ามันดูพร้อมทุกอย่างเลยผู้จัดก็มีแล้วพระเอกก็มีแล้วก็ไปกลายหัวคืนกลับมาถ้าไม่มีโอกาสอยาก
เออ
ก็คือเดี๋ยวเบลกำลังจะเปิดกล้องละครกับเจมส์จิค่ะใช่ซึ่งถ้าเดี๋ยวจบเรื่องเนี้ยก็เดี๋ยวที่ช่องน่าจะวางแผนไว้ว่าจะไปลงเรื่องไหน
อ้าว
อ๋อ
จิกหมอนรอเลยนะหรือว่ายังไงการกลับมาพบกันครั้งนี้
ก่อน
จิกหมอนไหมเหรอ ก็ เออรอลุ้นละกันแต่ว่าได้ขำแน่นอน
เออ
เอ้าเป็น
ค่ะ
อ๋อ
comedy เหรอ
กลับมาขายขำร่วมกัน
ขายขำ
เออ
<laughs> เรามันขายขำอยู่แล้ว
เออ
กับเจมส์เบลล่ากับเจมส์เหรอคะ
ใช่ค่ะกับเจมส์
ราณีก็มาอีกรอบนึงคราวนี้
ใช่ใช่ค่ะ
แต่จริงๆเบลล่าไม่ได้พัก
คือเป็น
comedy มานานเหมือนกันเนาะแบบว่า
จริตจะจับจริตยังไง
ด้วยกับดราม่ามาเยอะอะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้นกับ
อ๋อก็มีพรหมลิขิตแหละก่อนหน้าเนี้ยค่ะอืมก็ชอบอยู่แล้วใช่
อัน รีวิวการกลับมาเจอกันมันเป็นยังไงบ้างมันแตกต่างจากวันแรกมาที่เข้าวังอ่ะ
เออใช่
<laughs> มันต้องต่างอยู่แล้วอันนั้นมันเป็นแบบเด็กน้อยหอยสังมากแต่ว่าตอนนี้เราคือมันเจนแล้ว
เออ เออ เป็นเจ๊ในวงการ
เราก็จะมาปะทะคารมกัน
ไม่ เราเป็นเจ๊เขาก็เป็นเฮียไง
เออ
อ่าใช่ค่ะ
แสดงว่าทันกันแน่นอน
ศักดิ์ศรีสมกัน
น่าจะแน่นอนอยู่เพราะว่าเออเหมือนเขาก็เล่นเป็นคนปากจัดเราก็เล่นเป็นคนปากไว เออประมาณนั้น
ซึ่งแบบรับรองว่า อินแน่นอน
ใช่น่าจะสนุกแน่นอน
ก็คือฉันไม่เป็นเหยื่อให้เธออีกต่อไปแล้ว
อะไรนะ
ฉันไม่เป็นเหยื่อให้เธออีกต่อไปแล้ว
ฉันไม่เป็นเหยื่อ
ได้ดูเมื่อไหร่
เราจะไม่โดนเขากดขี่เหมือนเรื่องที่ผ่านมา
ไม่มีหรอก
เออ
เราจะสามัคคีปองดองกันบ้าง
โอเค
อ่ะถามอีกเรื่องหนึ่งไปพาคุณแม่ไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุมา
ใช่ค่ะไปมาเมื่อวันก่อนอิ่มอกอิ่มใจมากเพราะว่าคือ
เออ จ้ะ
ได้ทราบข่าวตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าจะมีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอกลับจากต่างประเทศปุ๊บว่างปุ๊บก็รีบชวนคุณแม่ไปคุณแม่ไปก่อนละ1
จ้ะ
วันแล้วก็เบลไป คุณแม่ก็ไปด้วยอีก1 วัน
อันนี้บังเอิญคิวบ้างหรือเคลียร์คิวเพื่อไป
ก็คิวว่างด้วยแล้วก็เป็นความตั้งใจอยู่แล้วด้วยค่ะคือยังไงก็จะต้องหาเวลาไปให้ได้แน่นอนว่าแบบครั้งหนึ่งในชีวิตอะ
จริงๆเรา รู้สึกว่ามันแบบต้องไปยังไงหรือว่าทำไมต้องไปให้ได้ครับ
คือเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่เขาว่ากันว่าเป็นแบบเป็นชิ้นส่วนของแบบพระพุทธเจ้าจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็
แล้ว
มันเหมือนรู้สึกว่าได้เข้าไปใกล้ชิดท่านแบบมากที่สุด
สายบุญอย่างเราก็คือต้องไปอยู่แล้ว
ต้องไปเช็คอิน
เอ
เพราะหลายคนบอกว่าข้างนอกต่อแถวร้อนแต่พอเข้าไปอยู่ตรงนั้นแล้วรู้สึกแบบว่าไม่มีความร้อน
เย็น เย็นนะคะเย็นนะคะเบลไปประมาณ5 โมง5 โมงนิดๆอะไรอย่างเงี้ยคนเยอะมากแต่ว่าคือไม่ร้อนเลยแล้วก็รู้สึกแม้แต่คนจะเยอะแต่ว่าก็รู้สึกสงบใจ
คุณแม่ก็ไปสองรอบ
ไปสองรอบค่ะ